ไปดูปัญหาลืมเด็กบนรถตู้อีกแล้วครับเป็นปัญหาที่พ่อแม่ผู้ปกครองต่างตั้งคำถามแล้วครับว่าแต่ละโรงเรียนมีมาตรการในการตรวจรับเด็กหรือไม่ใน
อืม
ครับ
ระหว่างที่ไปรับจากบ้าน จากนั้นพอไปถึงโรงเรียนมีการเช็คชื่อไหมก่อนจะเข้าห้องเรียน แล้วปล่อยให้เด็กอยู่บนรถตู้คนเดียวเนี่ยนานกว่า เก้า ชั่วโมง สุดท้ายขาดอากาศหายใจได้อย่างไร หลายฝ่ายก็บอกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วเพราะข่าวนี้เราเล่าซ้ำบ่อยมาก
อืม ใช
ค่รับ
แล้วเกือบจะเป็นประจำทุกปีเลย
ใช่ แล้วเวลาเกิดที
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
พ่อแม่เขาก็ไม่สบายใจไง แล้วครอบครัวก็ตั้งคำถามครับว่าหลังจากนี้โรงเรียนจะรับผิดชอบอย่างไร ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
โอ้
คือเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นย่า นี่เป็นนาทีสะเทือนใจจริงๆครับ ญาติถึงกับเป็นลมทั้งยืนเลย ร้องไห้แทบขาดใจ ทันทีที่เห็นร่างไร้วิญญาณของน้องจีฮุนเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ นักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอพานทองชลบุรี น้องนอนเสียชีวิตอยู่ภายในรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับ ร่างของน้องนอนคว่ำหน้า อยู่หลังเบาะคนขับ แล้วก็ขวางอยู่ที่เบาะที่นั่งที่สามครับในลักษณะนอนคว่ำหน้า มีเลือดออกจากปากด้วยนี่ฮะ
อืม
คือถ้าดูจากภาพเนี่ย คืออยู่หลังเบาะคนขับอะ
ครับ
แล้วไม่มีใครเห็นได้ยังไง เลือดออกปาก ตัวซีดเซียว ขาดอากาศหายใจครับ แล้วผู้หญิงที่ร้องไห้ก็คือคุณย่าของน้องจีฮุนชื่อว่าคุณยุพินอายุห้าสิบแปดปี คุณย่าบอกว่านาทีแรกที่เห็นศพน้อง อยากจะเข้าไปกอด อยากจะเข้าไปหอม แต่ทำไม่ได้อะครับ เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้า ทำได้แต่เพียงนั่งร้องไห้ดูศพของหลาน ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาดูแลหลานเป็นอย่างดี ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับครอบครัวครับ
ผู้ปกครองอ่ะเขาอุตส่าห์ให้เอาไปดูแลเนี่ยทำไมครูอ่ะดูแลไม่ถึง ทำไมปล่อยให้เจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมไม่ดูแลเหมือนดูแลลูกตัวเองอ่ะในเมื่อเขาฝากฝังลูกอ่ะ ไว้กับครูเนี่ยครูต้องสมควรที่จะดูแลให้ดีสิคะผู้ปกครองทุกคนจำไว้เลยนะลูกอ่ะ ให้ไปส่งได้ไปส่งเอาเองอย่าไปใช้รถโรงเรียนอย่าไปใช้ คนอื่นเขาที่เขาจะดูแลเหมือนอย่างเรามันเป็นไปไม่ได้
นี่ฮะคุณย่าก็ได้ฝากไปดูทาหรณ์นะครับ ในมุมของคุณแม่น้องจีฮุนก็บอกว่าหลังเกิดเหตุช่วงเย็นวานนี้ มีคุณครูประจำชั้น มีครูขับรถรับส่งและครูพี่เลี้ยงนั่งมากับเด็กๆบนรถจำนวนสามคนมาหาที่บ้าน มาถึงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่ยอมบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้น เอาแต่ถามว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรไหม
อืม
คิดว่าเกิดเรื่องไม่ดีกับลูกแน่ๆก็เลยเค้นถามก่อนจะลูกว่าลูกเสียชีวิตแล้วอ่ะ
อื้อ
ครับ
คือตอนนั้นหัวอกคนเป็นแม่ครับคุณผู้ชมช็อกทำอะไรไม่ถูกนะ
ฮือ
แล้วคุณแม่ยังติดใจสาเหตุการตาย ตั้งข้อสังเกตไว้หลายเรื่องครับ รถตู้ไปรับลงไปรับลูกตอนสักประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบ แต่ครูมาเจอศพน้องตอน สี่โมงเย็นน่ะ
อืม
ผ่านไป เก้า ชั่วโมง ทำไมคุณครูในโรงเรียนไม่เอะใจอะไรเหรอว่าเด็กๆหายไปไหน ในขณะที่รถตู้จอดห่างจากอาคารเรียนเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น
ครับ
ตรงนี้แหละครับแม่ข้องใจมากว่า รถตู้จอดห่างจากอาคารโรงเรียนเพียงไม่กี่เมตร
เนี่ย
อืม
แล้วถามว่าเด็กเข้าชั้นเรียนไม่ครบ
อืม
ครูประจำชั้นไม่เอะใจเหรอ
เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีการเช็คชื่อกันแล้วหรือยังไง
อืม
ถูกครับคือปกติเวลาส่งลูกไปโรงเรียนแล้วทุกวันนี้นะจะมีไลน์กลุ่มผู้ปกครอง
ครับ
ทุกโรงเรียนนะโดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนเนี่ยเวลาใครขาดลามาสายพ่อแม่ผู้ปกครองจะไลน์ไปบอกคุณครูประจำชั้น
อา
อืม
หรือถ้าเด็กไม่มาคุณครูประจำชั้นนี่แหละก็จะไลน์มาหาพ่อแม่ผู้ปกครองเอง
ก็ต้อง ไลน์ มาถามใช่ไหมครับ?
อืม
ใช่ว่าน้องแชมป์หายไปไหน
เออ
อืม
อ่าสุดท้ายแม่ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ลูกหายไปเก้าชั่วโมง คุณครูในโรงเรียนไม่มีใครตามหาหรืออย่างไร ประเด็นต่อมา เรื่องครูไม่ยอมเช็คชื่อเด็กและตรวจสอบให้ดีทั้งๆที่มีครูอยู่บนรถถึงสองคนมีครูชายขับรถหนึ่งคนครูผู้หญิงที่คอยดูแลนักเรียนหนึ่งคนแล้ววันนั้นเนี่ยมีเด็กอยู่บนรถตู้เพียงเจ็ดคนเท่านั้นจากปกติสิบคน
อื
ก็ไม่เยอะนะครับ
ถามว่าเจ็ดคนไม่เยอะเลย
ม
เออ
คือถ้าจะสังเกตสังกาให้ดีว่าเด็กเจ็ดคนใครนั่งอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ย มันตรวจสอบได้ไม่ยากเลยนะ
อืม
อืม
เอาถามว่าเจ็ดคนบนรถตู้ตรงเนี้ย มันซับซ้อนตรงไหนอะ
อืม
เด็กจะไปหลบตรงไหนอะ
อืมอืมอืม
คือสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะอันนี้ต้องตั้งคำถามเลยเลยว่า
ค่ะ
เจ็ดคนอยู่บนรถแล้วตอนลงจากรถตู้อะ ครูไม่ได้เช็คหรืออย่างไร
อืม
หรือเปิดดูหน่อยเบาะหน้าเบาะหลังเด็กๆอาจจะนอนหลับอยู่ที่เบาะหรือเปล่าอันนี้
ค่ะ
ก็ไม่มีคำตอบจากครู แล้วคุณแม่บอกว่าประเด็นที่คุณครูอ้างว่าไม่เห็นเด็ก เด็กฟังไม่ขึ้นนะครับเด็กปสองนะ
อืม
เด็กปสองอยู่บนรถตู้ไม่ใช่เหรียญบาทนะที่จะหาไม่เจอ
อืมไม่ได้ตัวเล็กอะไรขนาดนั้นนะ
คือปสองแล้วอ่ะไม่ใช่อนุบาลนะคุณแม่บอกว่าประเด็นหนึ่งที่คุณแม่สงสัยมากก็คือตอนเสียชีวิตเนี่ยในสภาพนอนคว่ำหน้าหลังเบาะคนขับมีเลือดออกปากตัวซีดสงสัยว่าลูกเสียชีวิตมาจากขาดอากาศหายใจหรือมากกว่านั้นหรือมีคนทำร้ายร่างกายแล้วอำพรางศพฟังแม่เพิ่มเติมฮะ
ก็คิดค่ะ คิดค่ะเพราะน้องโตแล้วแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ที่จะเปิดประตูออกมาได้ถ้าถ้าแค่ว่าติดอยู่ในรถเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แม่คิดว่าลูกเสียชีวิตในรถไหม
ก็แอบคิดได้หลายอย่างอะค่ะ เป็นห่วงเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็น้องน้องหน้าตาน่ารัก ก็เป็นห่วงว่ากลัวน้องจะโดนล่วงละเมิดหรือว่า โดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย
แสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวความจริงจะปรากฏนะฮะ ถ้าผลชันสูตรการพลิกศพออกมา ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมฮะ มาฟังฝั่งของคุณครูกันบ้าง ครูคนที่ขับรถครับ แล้วก็ครูเวรประจำรถตู้คันที่เกิดเหตุวันนี้เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.พานทองฮะ ฝั่งครูเวรก่อนนะครับ ยอมรับ ประมาทแล้วก็เผลอเรอ คือครูยอมรับเลยว่าไม่ได้ตรวจสอบเด็กนักเรียนให้ดีก่อนว่าลงจากรถครบถ้วนทุกคนหรือไม่ วันนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูเวรทำนะครับ แค่ชะโงกหน้าดูจากประตูทางเข้าเท่านั้น ชะโงกดูแล้วอาจจะมองไม่เห็นว่าน้องจีฮุนเนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะแถวสาม
ครับ
และคาดว่าตอนที่ไปเจอศพของน้องขยับมาอยู่เบาะหน้าสุดเลย น้องคงจะมีความพยายามออกจากรถให้ได้ จนสุดท้ายขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่ด้านหน้า ครูบอกเลยนะครับ เสียใจมากและอยากจะขอโทษกับผู้ปกครองจากใจครับ
จริงๆอ่ะต้องเดินขึ้นไปค่ะ ใช่ค่ะ คือตรวจทุกเบาะว่าใครมีเด็กอยู่ไหม มีอุปกรณ์อะไรหล่นหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวานอ่ะเป็นความ เผลอเลอจริงๆค่ะ ต้องขอโทษ
รีบหรือว่ายังไงครับ
เราก็แค่ชะโงกหน้าจริงๆค่ะ คุณครูตั้งใจที่จะไปไปขอโทษผู้ปกครองโดยโดยโดยปากปากตัวเอง หนูเองหนูไม่อยากให้เกิดขึ้น ใช่ค่ะ คือเราเราเห็นสภาพเด็กเมื่อวานคือเราก็ไม่โอเคแล้ว
สรุปก็คือครูเวรแค่ชะโงกหน้าเผลอเลอประมาทไป
ครับ
ส่วนครูที่ขับรถกันบ้างฮะ คุณครูที่ขับรถเขายืนยันนะครับ มีการตรวจสอบภายในรถสองรอบ ถึงขั้นก้มมองใต้พื้นเบาะที่นั่ง ก็ไม่เห็นน้อง ไม่เห็นกระเป๋าของน้องด้วย
อืม
ก็เลยตัดสินใจดับเครื่องยนต์
อืม
แล้วก็ปิดประตู ไม่ได้ล็อกนะฮะ แล้วก็เดินไปกินข้าว เข้าสอนตามปกติ ทำงานครูมานานกว่า สี่สิบ ปี ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้มาก่อนจริงๆส่วนที่คุณพ่อคุณแม่ยังติดใจว่าเอ๊ะน้องอาจจะถูกทำร้ายแล้วเอาศพมาอำพราง
อืม อืม
ครูบอกอันนี้ก็เป็นในส่วนที่คุณพ่อคุณแม่สามารถตั้งข้อสังเกตได้ แต่ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับ
อืม อ้าว
พอไปจอดเสร็จแล้วผมก็จะเปิดประตูรถมาแล้วก็มาเพื่อสำรวจดูอีกทีว่ามีกระเป๋ามีปิ่นโตมีสตังค์หรือว่ามีเด็กอยู่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สองครั้งก็มาไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับ
ไม่เห็น
ดูทุกเบาะแล้วพยายามสังเกตแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เห็นครับ
เออใช่ไม่ล็อก
ไม่ไม่ล็อกครับเปิดปิดเฉยๆอ่ะ
ถ้าเปิดเด็กเนี่ยจะสามารถเปิดเองได้ไหมลุงถ้าเปิดเป็น
โอ้อันนี้อันนี้บอกไม่ได้ถ้าถ้าเปิดเป็นก็น่าจะเปิดได้ต้องขอโทษผู้ปกครองด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ไม่ไม่อยากจะให้เกิดอ่ะก็ไม่อยากให้ใครเกิดนะก็หัวอกเดียวกันถ้าผมมีลูกมีหลานผมก็ เสียใจเช่นเดียวกัน
อืม
ในแง่คดีความบ้างนะคะ ตำรวจก็ตอนนี้กำลังจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ ทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนจะได้มาประมวลผลนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แล้วต้องรอผลพิสูจน์และการตรวจสอบจากแพทย์และทีมนิติเวชจากโรงพยาบาลตำรวจด้วยว่าตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงเกิดจากอะไร ตรงนี้แหละประเด็นสำคัญเลยนะคะ มีการรวบรวมพยานแล้วก็หลักฐานเบื้องต้นเพียงพอที่จะแจ้งข้อหาครูคนขับรถตู้กับครูเวรประจำรถตู้ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษจำคุกไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาท ส่วนกรณีที่ว่าจะมีการฆาตกรรมหรือเปล่ามีการข่มขืนกระทำชำเราไหมทำร้ายร่างกายไหมเบื้องต้นพยานหลักฐานยังไม่ได้นำไปสู่ประเด็นดังกล่าวนะคะแต่ว่าตำรวจเนี่ยกำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มค่ะส่วนศพของน้องนะคะตอนนี้ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจครอบครัวขอฝากร่างของน้องเอาไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่พร้อมนะคะยังตั้งหลักไม่ได้ เดี๋ยวขอเวลาหน่อยหลังจากนี้อีกประมาณ สี่ วัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะนำร่างของน้องเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าจะให้เด็กเอาตัวรอดยังไง อย่างที่โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เขาจะมีการฝึกซ้อมเลยให้เด็กเนี่ยเอาตัวรอดถ้าเกิดว่าติดอยู่ในรถ นั่นก็คือสอนให้บีบแตร
ครับ
ดังๆ
ครับ
ดังแล้วก็เอาให้ตลอดเลยจนกว่าจะมีคนมาช่วยนะคะแต่อันนี้คือในแง่ของการฝึกเด็ก
อา มันปลายเหตุแล้วแหละเออ
อ่าใช่ฝึกเด็กนะคะ ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ต้องก็ต้องไม่ประมาทอะ
ใช่
ใช่
ให้เกิดเหตุตั้งแต่แรก
เออ ต้อง ต้องมีตารางรายชื่อนะ
ครับ
ติ๊กเลยว่าคนนี้ลงจากรถหรือยังคนนี้ลงยังตรง
เออ
ติ๊กแบบนี้เลยเอาให้ละเอียด
อืม
ครับ
เออ
นะเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะฮะถ้า
อืม
ใช่ครับ
รอบคอบนะฮะ หวังว่าจะไม่มีแบบนี้อีกนะฮะ
วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้